ตอนนี้เราเงียบไปแล้ว
มัน500กว่าเมตรว่ะสโคปได้แค่500
อยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนตอนนี้ ผม
มันอยู่ประมาณหลังเนินอะไรอย่างผมเรียกไม่ถูก
บ้านเลย
มาบ้านเรานะ
แต่เราก็ไม่ได้รักสักทีอ่ะ
เฮ้ย ติดอะไรเยอะน่ะ
ตายอ่ะ
มันแอบอยู่ข้างต้นไม้ยิงโดนตรงหัวแล้ว
มีตัวหนึ่งขวามือป่ะนี่
เรียกปลา
เอาละสัตว์
งัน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 ครับ
เกือบกดที่ปาล์มแล้วเมื่อกี้วิ่งวน เนินนมยังอยู่ใช่ไหมคนของเราหรือคนของใคร เนินนมมีของมันใช่ไหม
ใช่ตายแล้ว ตายนะนม
ขอตะขอใครอยู่ตะขอวะ
พวกเรา
เออ
สองเหรอ
น่าจะชั้นสองระเบียงฝั่ง
สัตว์ละ
อีมีตัวหนึ่ง
ชั้นรูอ่ะเนี่ยอันนี้ผม มันได้อยู่ด้านล่าง ใช่ผม
ตายปะ
มันอยู่ที่บ้านเลยเหรอตอนเนี้ย
อยู่แถวบ้านนั่นแหละ
ไม่บางทีอย่างไอ้ของไอ้เนี่ยไอ้
เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง
ไปตรงนี้ตอนนี้
ตามหลอยหลัง
หมดแล้วนะครบแล้วนะ วิ่งกันเยอะแยะเลย ตอนแรกก็ตายไป1 2 3
ไป3 4ตัว
เค้กวิ่งนิดเดียวจะถึงมันอยู่แล้วนะ เอเดสไม่ต้องขยับมาเอเดสรอยิงอย่างเดียว
เฮ้ยปาล์มตายเหรอ กี่แล้ววะ27ได้อยู่
ตอนยิงทีม
ใช่
ยิงพี่คนหนึ่งยิงทีมคนหนึ่ง
เพิ่มบอกผมไม่อยู่หลายวันนะครับผมจะขายการ์ดจอ
คุณ
มันก็ไม่มีใครด้วย
พี่ก๊อตยิงใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ใช่มัน
อยู่หน้าพี่อ่ะ
ไอตัวที่ยิงผมไม่ถึงป่า เลยนั่นแหละเห็นไหมใครยิงอ่ะ
ปามยิง
การตาย
ที่เห็นเลยแวบๆวะ
เอาไอ้เหี้ย
หน้าโอ้ยข้างๆพิมพ์เลย
ไอ้เหี้ยวับอ่ะ
ตาย
มีคนวิ่งขับบนหัวพี่ปั๊ม
ไม่เห็น เล็งอยู่ โอ้ยข้างๆเลย
ใช่ใช่ใช่ อ่าหันหลัง เตอร์เลย
เอาพอ
เงินเพียบเลยตรงนี้
sector นี่แหละผม sector
เจอบราโวแล้ว
อะไรเนี่ยมันติดหินทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เหลือสองตัว แตกหนึ่ง
มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไม่เข้าเซิร์ฟทีเนี่ย
ระเบิดระเบิดหัว
ตายอีกหนึ่ง ว้าว